สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับตอนเพชรทองโกลวบาเล่นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 158 ของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถกดไลค์กดตามกด Subscribe นะคะได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลย และ add ไลน์เพื่อนๆที่ QR code นี้นะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 062-789-2151 นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดตามกด Subscribe เรานะคะ จนตอนนี้ช่องเราเดินทางมาถึง 639 Subscribe แล้วนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆจากหัวใจนะคะ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดตามกันต่อไปนะคะ เพื่อให้มีข้อมูลดีๆ มาเสริมทับเรื่อยๆนะคะ ก็จะหาข้อมูลดีๆมาเสริมทับหาของสวยๆงามๆมาให้ชมกันนะคะ EP นี้เป็น EP พิเศษค่ะ ที่จะเกี่ยวกับเรื่องทองเคนะคะ ทองเคคืออะไรเป็นหน่วยวัดของอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วงนี้ราคาทองค่อนข้างผันผวนมาก ทองเคเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ที่ทำให้พี่ๆเพื่อนๆสามารถ จับจ่ายใช้สอยหรือว่าซื้อจิวเวลรี่สวยๆนะคะ มาสวมใส่กันได้ง่ายดายขึ้นนะคะ ยังไงเชิญรับชมได้เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทองเคคือทองอะไร วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันค่ะ รวมถึงความหมายของทองเค ชนิดของทองเค สีของทองเค และการดูแลรักษาทองเคนะคะ ความหมายของทองเค โกกะรัตหรือเค ทองเคคือหน่วยที่ใช้วัดความบริสุทธิ์ของทองคำโดยใช้ค่ามาตรฐาน 24K เป็นทองคำแท้บริสุทธิ์ 99.99% ระบบนี้นิยมใช้ในหลายประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา และสิงคโปร์ รวมถึงในอุตสาหกรรมเครื่องประดับ การคำนวณทองเค ทองคำบริสุทธิ์ 24K เท่ากับ 24 ส่วนพัน ดังนั้น 18K ก็เท่ากับ 18 หาร 24 จะมีส่วนของทองคำ 75% 14K เท่ากับ 14 หาร 24 ส่วนของทองคำ 58.5% และ 9K เท่ากับ 9 หาร 24 ส่วนของทองคำจะอยู่ที่ 37.5% และทองคำ 8K เท่ากับ 8 หาร 24 ส่วนของทองคำจะอยู่ที่ 33.3% นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราดูชนิดของทองเคและคุณลักษณะของแต่ละชนิดกันดีกว่า ชนิดของทองเค 24K ทองคำบริสุทธิ์ 99.99% คุณลักษณะสีเหลืองเข้ม อ่อนนิ่ม ดัดง่าย ความแข็งแรงคืออ่อนมาก การใช้งานเป็นเครื่องประดับสะสมหรือทองแท่งนะคะ ส่วน 22K หรือทองคำบริสุทธิ์ 58.6% คุณลักษณะจะมีสีเหลืองสดใกล้เคียง 24K แต่แข็งแรงกว่าเล็กน้อยนะคะ ความแข็งค่อนข้างอ่อน การใช้งานเป็นเครื่องประดับในเอเชีย ชนิดของทอง 18K ทองคำบริสุทธิ์ 75% นะคะ จะเป็นสีเหลืองเข้มแต่ลดลง มีความแข็งแรงขึ้นนะคะ ความแข็งแรงปานกลางนะคะ การใช้งานเป็นเครื่องประดับระดับพรีเมียมนะคะ ชนิดของทอง 14K หรือทองคำบริสุทธิ์ 58.5% นะคะ คุณลักษณะสีอ่อนลงนะคะ แต่แข็งแรงมากขึ้น ความแข็งแรงสูงนะคะ การใช้งานเป็นเครื่องประดับที่ใส่ในประจำวัน ต่อไปเป็นชนิดของทองคำ 9K นะคะ หรือทองคำบริสุทธิ์ 37.5% คุณลักษณะสีเหลืองจางแต่แข็งที่สุดนะคะ ความแข็งนะคะ แข็งที่สุดนะคะ การใช้งานเป็นเครื่องประดับราคาประหยัด ฉะนั้นทองคำ 8K 9K นะคะ ก็จะเป็นเครื่องประดับอีกราคาหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ควรมองข้ามเนื่องจากมีความแข็งแรงสูงค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสีของทองเคกันดีกว่านะคะ สีของทองคำจะเปลี่ยนไปตามสัดส่วนของโลหะผสมเช่นเงินทองแดงนิกเกิลและสังกะสีนะคะ ตัวอย่างเช่น ทองสีเหลืองหรือ yellow gold นะคะ จะมีส่วนผสมของทองแดงและเงินเพื่อคงสีทองธรรมชาตินะคะ ทองสีขาวหรือ white gold นะคะ จะเป็นการผสมทองพาลาเดียมและนิกเกิลแล้วชุบโรเดียมเพื่อให้เป็นสีขาวนะคะ ส่วนทองสีชมพูหรือ rose gold นะคะ เป็นการผสมทองแดงกับทองนะคะ ในอัตราสัดส่วนที่สูงนะคะ ยิ่งทองแดงมากสีชมพูก็จะเข้มมากนะคะ หมายเหตุยิ่งเปอร์เซ็นต์ทองมากสีออกเหลืองเข้มนะคะ แต่เนื้อก็จะอ่อนนิ่มมากขึ้น การดูแลรักษาทองเคนะคะ สิ่งที่ควรทำถอดเครื่องประดับก่อนล้างมือว่ายน้ำและออกกำลังกายนะคะ เก็บในถุงผ้าหรือกล่องแยกชิ้นนะคะ เช็ดด้วยผ้านุ่มหรือผ้าเช็ดเครื่องประดับโดยเฉพาะสำหรับทองขาวนะคะ ควรชุบโรเดียมซ้ำทุก 1-2 ปี สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงไม่ควรใช้ขณะใช้สารเคมีนะคะ เช่นน้ำหอมสเปรย์หรือคลอรีนนะคะ หลีกเลี่ยงการขูดขีดเพราะทองเค 18K ถึง 24K เนื้อค่อนข้างนิ่มนะคะ สรุปใจความสำคัญของวันนี้นะคะ ทองเคคือการวัดความบริสุทธิ์ของทองที่ 24K คือบริสุทธิ์ที่สุด ยิ่ง K สูงสีทองจะเข้ม เนื้อจะนิ่ม ส่วน K ต่ำสีจะอ่อนลง แต่แข็งแรงขึ้นและราคาประหยัดกว่า เครื่องประดับทองเคเหมาะสำหรับใส่ประจำวันหรือโอกาสพิเศษขึ้นอยู่กับชนิดเคและควรดูแลรักษาอย่างเหมาะสม เพื่อคงความเงางามอยู่เสมอ